ไม่ได้พี่
โอเคครับอัดอยู่
ไอ้เหี้ยยืนเหม่อ
สงสัยเรื่องอีโม2เกิดขึ้นแล้วตอนนี้
เฮ้ยเย้
แล้วข่าวมันเอ๋อเฮียอะไรไม่คนเดียว
เขาน่าจะ
เดี๋ยวนะดูสถานการณ์ชุบเพื่อนก่อน พยายามเปิดพยายามคอเกมมันหน่อย
พยายามคุยกันหน่อยพยายามคุยกันหน่อยคุยกันเยอะ
กูไม่อยากพูดอ่ะกลัวกูบัฟ
อย่าสัตว์เล่นดูรอบๆเลย
ๆพูดเยอะๆพูดเยอะๆเพื่อนเพื่อนตายอย่างไงตะโกนบอกเพื่อนเลย
เออให้กันให้อะไรอ่ะพี่พิงถ้าบอลจังหวะอย่างเงี้ย อันนี้ได้นะพี่สาวได้นะสาวได้เลย สาวกันเพื่อนอ่ะกันไม้อ่ะสาวไม้อ่ะ
สาวแหนมมันหนู
เฮ้ย ยืนแหลมจ้ะ ว่าถ้าตายหาว่าถ้าตายมีหา
เฮ้ยดูมันสวน อารมณ์แบบกูตอนกูเล่นแรกๆเลย
ไอ้เชี่ยแล้วมันเลื้อนชิบหายเลยใส่แค่เกาะมาแล้วตัวเป็นสีดำอะ
คนไหนพี่
เห็นปะเห็นปะ
ก็เหมือนกับสีฟ้าที่เขาใส่สีเสื้อสีเทาแล้วใส่เกราะมา
เอออย่างเหี้ยเลย
หาให้ดูอ่ะ
เนี่ยวันนี้มันก็ใส่มามั้งนะ
พี่แซมระวังนะพี่แซมยืนข้างหลังเลยให้
ฮ่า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 
สีน้ำเงินมันหันหน้าทางไหนวะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทางเราดิพี่เห็นปะนะ
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อยปิดได้ไหม
กลับมา
สวยเนาะ
สวยมอสพอนะพอนะพอนะ
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
โอเคกลับมาเพื่อนพอ
เชี่ยตีกูหลับเลยเชี่ย
เห็นแบบ เห็นปะเขาตายตัวนึงเดี๋ยวมึงรอถ้ามันชุบก็ปิด
ลองบูทหน่อยขวา
เข้าแน่
ขวาลองบูทลองบูท
ลองวิ่งบูทนะ มือตัวแข็งรอเลย
แฟชั่นแถว
ระวังระวังระวังซ้าย
ใช่แล้ว
ใหญ่ไปพี่แบงค์
อย่านัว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 เฮ้ยกลับมาขวาดิกลับมาขวาดิ
พี่แซมแซมมอสมอสมอส
กลับมา
โฟมาโฟมา
เสียแบบ หลุดไม่ติด
เขียนแล้วแจมแล้วเขียนแล้วแจมแล้วรอ
รอเงินแจมเขียว
เราเล่นกระสุนเราเล่นกระสุนเรา มันเข้าแล้วเดี๋ยวมันเข้าเรื่อยๆเดี๋ยวมันเข้าเรื่อยๆรอเลย เราปิดเราแวกแล้วพอไอ้ตุ๋ยอย่ายืนหน้ามากไอ้ตุ๋ยถอยมา ไอ้มกไอ้โฟไปเล่นหน้าซ้ายก่อนดิ เล่นหน้าซ้ายเราปิดตัวชุบอะ กลับมากลับมาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ
ทำไมวาร์ปจังวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอแล้ว
เฮียจะตาย
ถ้ามันใช้ของเยอะนะไอ้นี่มัน
สีขาวเหลือหนึ่ง
ปล่อยให้เลยกลับมากลับมา
สวยมาสวยกลับมากลับมากลับมา
สวยสวยสวย
กลับมา
สวย
ดึงให้มันตีอย่างนั้นนะ
เกือบเซอร์ไม่นานเลยนะ
ลองซ้ายลองซ้าย
เฮ้ยระวังระวังมันลากมานัวนะ
ไม่วิ่งไกลพี่ไม่วิ่งไกล
เปิดแล้ว เปิดแล้วเปิดแล้ว
ระวัง
มาเยอะอย่าเขาแทงอย่างนี้ดิ
หมดหมดหมด
มาที่ผ่าสวย
ชุบชุบชุบพี่พิงชุบอยู่ ชุบหมอ
ชุบมอชุบมอ
ชุบไม่ติดชุบไม่ติดเด้งหน่อยเด้งหน่อย
แคนเซิล
เด้งหน่อยเด้งหน่อยน้อง
เดี๋ยวพี่
น้อง cancel น้อง cancel อันนี้พี่ชุบอยู่ พี่ชุบอยู่
ครบหน่อยครบหน่อย
เฮ้ยมึงกูทำไมวะ
แม่งไม่มีใครโคบกูเลย
พอนะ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 
เฮ้ยเพื่อนลงยาว
อย่าเข้าอย่าเข้า
น้องน้องน้องดูเพื่อนหน่อยน้อง น้องพี่นี่น้อง น้อง น้องโฟ เพื่อนลมเยอะเพื่อนลมเยอะฝั่งนี้สองคน
ทีออกมาก่อนทีเปลือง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 
โฟน้อง โฟ ไอ
แค่นั้นพอ
ชุบ
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตัวชุบตัวชุบ
ทีละคน
เล่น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 
ชุบหน่อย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 
ช่วยโฟช่วยโฟช่วยโฟ
ช่วยโฟ
ตายครับ
ชุบพิธีนะชุบพิธีนะชุบพิธีนะ
โฟเตอร์โฟ
อย่าให้เขาลีอย่าให้เขาลี
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
ปล่อยมีดดิ นัวมีดไม้ไหมอ่ะ
เฮ้ยนอนนานละสวยพี่
เวลาชุบป่ะมึงอย่ากดวอลดิเออา
ตายตายตายบ้านบ้านบ้านโฟยืน
ครบไปหน่อยครบไปหน่อยครบไปหน่อย
ลิจิค่ะลิจิลิจิ
รีเพื่อนต่อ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 เลย ชุบพิงต่อ
รีเพื่อนไปรีเพื่อน
ลือรู้แล้วตา
ยืนให้ยืนให้ยืนให้
โอเคโอเครู้เรื่อง
ลุงชุบเสร็จแล้ววิ่งกลับ
ตัดอยู่ตัดอยู่ตัดอยู่มาตัดอยู่มา
เอาต่อ
ชุบเมกี้ชุบเมกี้ชุบเมกี้
เออารีเพื่อนเออารีเพื่อน
ชุบไปน้องพี่ cover ให้
DR ดูกว้าง DR ดูกว้าง
ดูอยู่ดูอยู่ตัดช่วยเพื่อนอยู่ตัดช่วยเพื่อนอยู่
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วโอเคโอเคผมแฟน
มาพิงหนูมาสามารถกับลุงมา
ชุบมาเธอแล้วไม่ต้องชุบนะ
เฮ้ยมึงปิดดิ
ชุบหมวกขาวนะชุบหมวกขาว
ตายตาย
มาปิดเลย
ฮัลโหลมาตัวนี้ให้มอสยิงปืนให้
ตายอีกมาน้องหน้าหลังตาย
เขาลังชุบอยู่
หน้าหลังหน้าหลังหน่อย
ตายตาย
สวยน้อง สวยน้อง
ตัวกลางตัวกลาง
ปิดสวย
ตายเพื่อนตายตาย
ที่บ้านที่บ้านที่บ้านยืนยืน
ตายตายตาย
ตายอีกตายอีก
ตาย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 
สวย
ตัวเดียวตัวเดียว
ไม่ต้องลุมไม่ต้องลุมสวย จบ
สวย
จบครับจบจบแล้วจบแล้วเขาบอก
ยังเกิดเกิดเกิด
เกิด
ไอ้เหี้ย